สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กับป้ายยา Family วันนี้นะคะเราจะมาป้ายยาเติมเต็มความ
ความฝันวัยเด็ก
ใช่ ปกติเราก็มีตุ๊กตากันแหละนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้มีแบบเป็นตัวเล็กๆ เป็นเซตแบบนี้
ใช่
ในวันนี้ตัวนี้
เรามีซีรีส์ใหม่
อ๋อ
เราไปเห็นซีรีส์แบบนี้มา ตอนนั้นพี่บอสไปเลื่อนแล้วไปเจอในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ปรากฏไปเจอซีรีส์ตัวนี้ มันเป็นซีรีส์ชื่อว่าอะไรนะ
จริงๆ อันนี้เป็นของ Arttoy อะเนาะ แล้วก็ซีรีส์
อ่ามันเป็นของ Arttoy นะครับ
ซีรีส์
Izakaya Hide Duck Series
อืม
ก็จะเป็นหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นรูปเป็ดน่ารักน่ารักนะครับ แก้มยุยยุยเออ
เห็นแล้วก็จะนึกถึงคนถือนะคะ
ไอ้ยะ
君の虜になってしまえばきっと。
<laughs>
เอ้ยอ่ะเดี๋ยวดูว่าเหมือนคนถือหรือเปล่า
ได้เรามาแกะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เดี๋ยวให้ดูกล่องนิดนึงก่อน นี่กล่อง ซีรีส์เป็นหน้าตาอย่างนี้ ข้างในเนี่ยจะมีหกกล่อง
จริง
แล้วก็ซีรีส์ของมันเนี่ยจะมีทั้งหมดหกลายที่เป็นหกลายหลักเนาะ
ภาษาจีนนี่มันอ่านว่ายาปะเนี่ย ที่แปลว่าเป็ด
เป็ด อืมใช่
ใช่ไหม เรามาแกะกันเถอะ
แล้วก็จะมีสองตัวด้วย บอกก่อนมันเป็นสองตัว มันเป็นตัวตัว secret
แล้วเราจะเจอหรือเปล่า
อ่าก็อยู่ในนี้แหละลองดู
มันจะมีไหมนะ
ตัว secret เนี่ยถามคนขายเขาบอกว่าราคาประมาณพันเก้าร้อยกว่าบาทเลย
อาจจะมีอยู่ในกล่องนี้ก็ได้นะ
เออ
หรือว่าเขาแงะของเราไปแล้วหรือเปล่า
ยังไม่มีรอย อ่ะเอามาแกะกันเลยแล้วกันนะครับ
อ๋อยังไม่มีหรอก ได้ค่ะ
เรียบร้อย อ่ะเต็ง
เย้
เตรียมแกะต่อ
แกะยาก มีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย
มีหกตัว
หกตัว แล้ว secret มันจะอยู่ได้ไงอ่ะ สองสี่หก
ก็เราจะไม่ได้ตัวใดตัวหนึ่งถ้ามี secret มา
อ๋อ
อ่า มันเป็นลักษณะกล่องสุ่ม
มีหกอัน
นะ
แล้วเกิดว่าเราได้กล่องแรกนี้มาแล้วมันเป็น secret เลยล่ะ
ก็จะมีตัวใดตัวหนึ่งในนี้ไม่ได้ แต่ว่าเราก็ได้
ตัวไหนตัวไหนชอบสุด
ชอบตัวชอบตัวชอบตัวถือปลา
โอ้
อืม เดี๋ยวที่มาลุ้นกันนะ เดี๋ยวเขาแกะตัวนี้ระหว่างนี้รอ แกะแกะสติกเกอร์ให้เต็งก่อน
ชอบตัว octopus ชอบ octopus ชดา
อ่า
อันแรกของเราเป็นตัว secret ค่ะ
ตรงนี้จริงๆมันจะมีข้างในเนี่ยมันจะมีป้ายบอกด้วย
เอาเหรอ
เราจะยังไม่บอกไงว่ามันคืออะไร มันจะมีแบบบอก
เฮ้ย
ชาม ได้ชามมาแปลว่า นี่ตัวนี้ตัวนี้
โอ
ตัวนี้ตัว้นี้ ไม่ใช่ secret ไม่ใช่ secret เนี่ยมันจะมีตรงนี้ด้วยเนาะ เวลาที่มันแกะออกมาแล้วอะเพื่อยืนยันว่าแบบแกะครั้งแรกอะมันจะแปะทับ
ไหน
ก็คือเหมือนถ้าแบบเรา
ไปใกล้ๆ
เราเราแกะไอตัวเนี้ยสติกเกอร์ มันก็จะติดมันจะขาดออกมา ได้ของที่แบบแกะแล้วอะตัวสติกเกอร์ตัวเนี้ยมันก็จะขาด เราก็เช็คได้ น่าเต็งวางข้างหน้าเลย
เฮ้ย เอ๊ะ
มันจะตะบูตะบิ อ่า แล้วก็จะมีการ์ด การ์ดก็จะเป็นตัวของมัน
อาโจ
อ่า
อันถัดไปแตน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 
เฮ้ย ได้ตัวอะไร
ลา
ได้ตัวปลา นี่ไงตัวมันจะสีชมพูด้วยนะ
ปลาตัวที่เจนอยากได้ปะเนี่ย
ใช่ ใช่ ได้ตัวปลา
เจนอยากได้ตัวก๋วยเตี๋ยวนี้ใช่ไหมเจนบอกเจนชอบก๋วยเตี๋ยวเปล่าวะ
จะชอบตัวปูด
อ๋อเจนลืมไปว่าเจนชอบตัวเฮ้ยมันเหมือนออกโตปัสนี่ไงโอ้วันนี้เราตั้งใจมา
อ่ะลอง โชว์โชว์นี่แค่นี้ เออ
น่าเอ็นดูฝุดๆ
เราอาจจะได้ secret ก็ได้
ใช่
อ่ะมาของเต็งก่อน
ขอไปโจ้โจ้โจ้ งานเขาดีนะ มันแบบนวลเนียนนวลเนียนไรที่ติ
อืม
เฮ้ย
ใช่
เราได้ตัว secret หรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วอันนี้ตัวตัวตัวเอกมันเลย
โถ
ตัวแรกที่มีดอกซากุระอยู่ตรงนี้
น้องแซลมอนอะ
มันเป็นเรียกว่าอะไรนะวันนี้
ดู ตัวเขาปั้นปะ
เออ เหมือนข้าวปั้นอ่ะ นี่
ชิง
นะ
ไหน
ตัวต่อไป
จะมี secret หรือเปล่า
แกะดู ขอให้ได้ secret บ้างเถอะ วันก่อนคลิปก่อนหน้านี้ที่ออกไปถ่ายกับพี่เอกอะ แกะออกมาไม่มี
มีเหรอ
ซื้อมาอย่างละกล่องด้วยนะ คนละหกตัวเลย พี่เอกชุดหนึ่งเขาชุดหนึ่ง
เอ้า
ไม่มี
เซตนี้เหรอ
ไม่ใช่เซตนี้ เซตอื่น ไม่เคยได้ secret เลย
น้องเทงปูระ
เอาให้เทชมพูละ
เฮ้ยหัวเหมือนกันเลยอ่ะ
ไหนอย่าเพิ่งแป๊บนึงนะ ถือไว้ก่อน เห็นป่ะเดี๋ยวเขาปิดปิดไว้ปิดไว้นี่
จริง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  ไหนน้องเทงปูระ
โอ้โคตรน่ารักเลยอ่ะ สีมันสีมันดีมากเลยนะ
ดูดิ
คือตัวมันจะเนียนมากอ่ะ
นวลเนียนและมี brush on นะฮะ
เออ ทำดีอ่ะ เซตนี้จริงๆก็ทำน่ารักมาก
แล้วเหลืออีกกี่ตัวเนี่ย
เดี๋ยวอีกสองตัวสุดท้ายแล้ว
เราจะได้ secret อ่ะเปล่าได้ secret แล้วเอาไปขายกันเถอะ
เออ บอกพี่เอกก็บอกแบบนั้นเหมือนกันว่า secret ได้เอาไปขาย ต่อกำไร
นี่ secret หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่แล้วนะ octopus เต็งไง
secret octopus
โอ้โห secret อะไร octopus เต็ง
กว่าจะเจอไหนดูน้อง octopus
อืม ไหนไปเอา octopus ใกล้ๆได้ไหม อยากเห็น octopus ใกล้ๆ
ได้ดิ หัวเหมือนกันเลย
เป็นทำอะไรอ่ะ
อ่ะก็นี่ไงหัวกบปูด
อ๋อ เออ หัวเหมือนกัน เขาไม่เห็นอันนั้นหรือเปล่า เออ เอ๊ะ แน่ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ตัวนี้น่ารัก มีสีน่ารักมาก
น้องทาโกยากิมานี่เลย
คือมันมี มันจะมีตัวงานมันจะแบบนั่นด้วยนะเต็ง ถ้าเต็งเห็นหัวมันอะ เนี่ยสีมันจะแบบเป็นสีน้ำตาลด้วย ตามเหมือนแบบทาโกยากิอะ
ไอเฉด
ที่เวลาแบบ เออ ทำสี
เห็นแล้วหิวเลย เฮ้ย secret แล้วเปล่า
กล่องสุดท้ายแล้ว
กล่องสุดท้ายก็เป็นน้องหัวปลาใช่ไหม
อืม สงสัย สงสัย
เหมือนจะใช่นะ
สงสัย เราก็ไม่รู้นะ เราก็ต้อง
น้องหัวปลาดูจะมอมแมมนะคะ
อ่า เป็นลายปลาไม่ไหม้นะครับ ไม่มี ไม่มีตัว secret นี่ให้ดูตัวปลา ให้ดูหน้าปลา แหม เป็นน้องปลาโดนรอยกัดด้วย
งำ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 
น่า ถือว่าเป็นเซตที่น่ารักมาก ใครที่แบบชอบซีรีส์เล่นแบบ blind box ก็แนะนำเลย เซตนี้ A Blind Box ครับ
Blind box
อิซากายะ
แต่จริงๆเป็นงานของจีนนะ
อืม ก็น่าจะใช่ เพราะที่กล่องตัวนั่นมันก็เขียนเป็นภาษาจีนเนาะ
ภาษาจีนหมดเลย ใช่ค่ะ
ใครชอบก็ไปลองหาดูนะครับ เป็นซีรีส์อิซากายะ
ใช่ น่ารักมากเลย
น่ารัก มีแล้วคุ้มแน่นอน
ใช่
วันนี้ก็ป้ายยาประมาณนี้
ไว้เดี๋ยวคราวหน้าถ้าสมมติมีตัว blind box อย่างนี้มาอีกก็จะเอามาแชร์ให้
เหรอ แกะ ใช่ เอามาแกะกันอีก
ดูอีกนะคะเพราะว่าจริงๆโดยปกติเนี่ย เราไม่ค่อยจะเห็นรุ่นรุ่นนี้สักเท่าไหร่ เรียกว่าบังเอิญเจอ
ใช่
แล้วก็เจอเราชอบเลย ตกหลุมรักเลย
ใช่
แต่ใช่ว่าของจีนไม่น่ารัก เซตนี้ของจีน ให้ไปเลย สิบเต็มสิบค่ะ
สิบเป็นสิบ โอ้
เป็นพวกที่ให้คะแนนง่าย
โห
ถ้าสมมติใครมาเป็นนักใช่ปล่อยเกรดถ้าใครมาเป็นนักเรียนนะคะ
ปล่อยเกตปล่อยเกต
ได้เต็ม ไม่แต่เพราะว่าเราเลือกของที่เราแบบ เฮ้ยชอบ
ชอบเราชอบ อันนี้เราชอบ เราก็เลยมาเล่าให้ฟัง
ใช
เพราะเห็นแล้วมันน่ารัก
่
แต่ละตัวก็คือมันมี character ของมัน แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะขึ้นโชว์ตัว secret สองตัวให้ด้วย ตัว secret สองตัวราคาประมาณตัวละพันเก้าร้อยกว่าบาท ตัวพันเก้าพันแปดประมาณนี้เลย
อืม
ซึ่งก็เป็นตัวหายากจริงๆแหละ
เท่าที่รู้เหมือนเป็นกาน้ำชากับอีกตัวหนึ่งคืออะไรจำไม่ได้
เป็นเหมือนข้าวปั้นมั้ง ไข่ เป็นเหมือนซูชิซูชิไข่หวานเป็นหัวซูชิไข่หวาน
ไข่หวานเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นให้ดู อ่าก็น่ารักมากๆ
อืม
ฝากเซตนี้ไว้แล้วกัน เผื่อใครชื่นชอบก็ไปติดตามเอา
อืม
เนาะแล้วก็
เราไม่ได้ขาย
เราไม่ได้ขาย ไม่ต้องมาซื้อ
เราซื้อ เราเป็นคนซื้อ
เราเป็นใช่ เราเอามาตั้งโชว์เราอย่างเดียว เราชื่นชอบนะครับ
อืม ค่ะ
ติดตามกันในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าว่าเราจะแกะกล่องอะไรกัน แล้วพบกันนะครับ
บ๊ายบาย